กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำซั่วพริกไม่ใช่เนาะพ่อแม่พี่น้องพริกเยอะมากพ่อแม่พี่น้องมีแต่เม็ดพริก ตำซั่วเผ็ดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องกินกับหอยนาเนาะโอ้ยต้มซ่าสั่งหอยนามา ผักกันจองชะอมแล้วก็ผักสลัดกระถินริมทางแล้วก็ผักกาดขาวสลัดคอสผักชีนะครับแคบหมูด้านหน้านะครับ ลุยกันเลยนะครับ โอ้ยหอยนาผมชิมแล้วลำขนาดนะ โอ้ เสียงอะไรหม้อแปลงระเบิดแน่เลยดังอย่างนี้เนาะ อากาศมันร้อนนะพ่อแม่พี่น้อง ป๊อดมีแต่พริก ป๊อด ป๊อดคำแรกรู้เรื่องเลยพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกินผักกับกินหอยรองท้องก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดมาก ป๊อด นี่ตำซั่วตำพริกเนี่ย หอยนาของแท้พ่อแม่พี่น้อง ส่งมาทางภาคอีสาน ภาคอีสานนี่ของแท้แน่นอน ผมแกะกล่องมา ดินยังติดตัวหอยอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า หน้านี้เป็นหน้าหอยจำศีลเนาะ หน้าแล้ง จะอยู่ในดิน เขาไปขุดมาจากดินเนี่ย โอ้ ลำขนาด แช่น้ำ ขยำขยำ เพื่อเอาเศษดินออกเนาะ ดินแบบดินนาเลยล่ะ ผมรู้เลยว่าเป็นหอยของแท้นะ หอยนาของแท้ ดูที่ปูจืด ปาด หวานพ่อแม่พี่น้อง หอยธรรมชาติ ป๊าด ขนาดนิ้วไม่ได้เป็นแผลยังแสบเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โห เผ็ด หอยนาธรรมชาติหวานพ่อแม่พี่น้อง ลำขนาด เอาก่อน เสียงดังหน่อยเด้อ ป๊าด มีแต่พริกจริงๆ เนี่ย เผ็ดอย่างเงี้ยหยุดกินไม่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดมากเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เผ็ดอร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลำแต๊ลำว่า เข้ากับหอยนามาก โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตำซั่วพริกแห้งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เผ็ดแต๊เผ็ดว่าเนาะ ตำซั่วพริกแห้ง กินกับหอยนา ตำซั่วก็ว่าอร่อยนะ เผ็ดรสชาติอย่างเงี้ย ผมชอบ เผ็ดอร่อย แล้วก็ได้หอยนามาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ได้หอยนาแท้ ส่งตรงมาจากภาคอีสานเลย หอยโข่งอะ คือเป็นหอยหน้าแล้งที่อร่อยมาก หวานพ่อแม่พี่น้อง หวานแบบธรรมชาติอะเนาะ คือตอนที่ผมสั่งมา แล้วทีนี้เขาใส่ในถุงมาเนาะ ดินเต็มเลยพ่อแม่พี่น้อง ดินติดเปลือกหอยเต็มเลย คือเป็นดินนาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ผมรู้เลยว่า โอ้โห นี่เป็นหอยจากธรรมชาติของแท้เนาะ ที่ชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่เขาไปขุดจากดินเนาะ ที่หอยจำศีล แซ่บหลาย แซ่บแฮง ลำแต๊ลำว่าเนาะ ร่อยแรงเนาะ ผีบ่าผีซาวเนาะ ก็โอเคครับผม <laughs> คลิปนี้เผ็ดอีกเช่นเคยเนาะครับผม พ่อแม่พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้มซ่าด้วยนะครับผมเนาะ ก็มีอะไรปรับปรุงแก้ไขก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ยินดีแก้ไขและปรับปรุงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้มซ่าพากินโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะ เจอคลิปหน้านะครับ พ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ